พอพูดเพียงเท่านี้ท่านเดือดปุดๆแล้วล่ะ <laughs> พญาจิ้งจก มีวาทะอยู่สองอย่างหนึ่งยกตน ยกตนว่าเหนือกว่าผู้อื่นทั้งด้านสติปัญญา สามารถแต่งบทกวีที่มันไพเราะประทานโทษไม่มีใครเขารู้สึกอย่างนั้นเลย ยกตนเองทั้งนั้นเลย ก่อน ก่อนก็ดัดดาดดื่นดื่นมีสัมผัสที่เรียกว่าอัธยถโทษบ้าง นะ อนัต <coughs> ไม่มีความนะเยอะคำที่เอามาใช้เนี่ยมันปราศจากความ เขาเรียกว่าเป็นโทษทางอลังการละ ยกตนว่าฉลาดอัจฉริยะเป็นดุจดังพญาอินทรีแต่แท้ที่จริงแล้วคือพญาจิ้งจก พญาจิ้งจกนะ เนี่ย ยกตนสองคือข่มผู้อื่นนะมักจะข่มผู้อื่นว่าหน้าตาอัปลักษณ์หน้าตามีริ้วรอย หมองคล้ำ นะไม่น่าเชื่อว่าอายุเท่านี้จะหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ดำขนาดนี้ นะ นอกจากใบหน้าอัปลักษณ์หน้าตาไม่ดีแล้วเนี่ย ยัง สติปัญญาไม่ดี มีการ <laughs> เป็นลิงวอก เป็นกะเลวราช มีกะเลวราช มีเป็นลิงวอกเป็นเทวทัตเป็นปลาปากเน่าปากเหม็นกับปิละ <laughs> ไปเอามาจากไหนเยอะแยะ <laughs> เออ <laughs> เนี่ยสองอย่างนะ สองอย่างมียกตนกับข่มผู้อื่นนั่นแหละสองอย่างนี่แหละ อ่า ผมไลฟ์ผมไลฟ์ถ้าพูดเรื่อง แบบนี้คนดูเป็นหมื่นสองหมื่น เหรอไลฟ์เคยไลฟ์เหรอ คนดูเป็นหมื่นสองหมื่นนี่แหละ ชอบสีเพราะเป็น ท่านมหาอุเทนว่าผู้อื่นแต่ท่านกลับเป็นซะเองซ้ำยังไม่รู้ตัวอีก อาจารย์วัฒนาไม่ออกจากหลุมทรายดูดอีกแล้วครับ พระอาจารย์ เมตตาพระอุเทนโยมฟังเฉยๆนะเจ้าคะ ท่านพุทธองค์ อากาลิโกประวัติศาสตร์ กะเลวราชเขียนถูกไหมไม่ถูกนะกะเรวะ กะเรรอเรือนะเป็นรอจุรานะ ซากศพแปลว่าซากศพ กะเรวราช ทราบความหมายแท้ของคำนี้ครับ กะเรวราชก็ไปพิมพ์ใน Google ก็ทราบแล้วกะเรวราชซากศพ ซากศพซากศพเน่าๆ ไม่มีค่าอะไรอย่างเงี้ยนะ พระสามโลร้อยพระสามโลร้อยนะ ท่านเป็นคนตับเดียว ไม่ มนป่ามนดง ขำจะบาปไหมเจ้าค่ะ ท่านเอาธรรมะจากพระไตรปิฎกมาสอนตัวเองบ้าง เคยได้ยินว่านั่งสมาธิได้บุญมากที่สุดจริงไหมครับ มันเป็นบุญคนละแบบนะมันคนละอย่าง พระพุทธเจ้าพูดถึงกรรมมีอยู่สามแบบกรรมหนึ่งคือกรรมดำให้ผลดำ กรรมแบบที่สองเป็นกรรมขาว กรรมอย่างที่สามเป็นกรรมที่ไม่เป็นกรรมดำและไม่เป็นกรรมขาวมีสามกรรมแบบนี้ ที่ว่ากรรมดำก็คือเป็นอกุศล นะให้ผลเป็นบาป อันนี้คือกรรมดำกรรมขาวคือกุศลให้ผลเป็นความสุข กรรมอย่างที่สาม กรรมที่ไม่ดำไม่ขาว คือกรรม ที่นำออกจากภพ สมาธิและวิปัสสนาเนี่ยเป็นกรรมไม่ดำไม่ขาว ดังนั้นสมาธิวิปัสสนา มันจะเป็นกรรมนำออกจากภพ จากการเวียนว่ายตายเกิด ถามว่ามันได้บุญมากไหม เราจะดูยังไงสมมุติว่าถ้าเราทำความดีทำบุญใส่บาตรทำอะไรสังฆทานอย่างเงี้ย ไปเกิดในภพใหม่เราจะมีกินมีใช้เยอะนะเป็นพระราชามหากษัตริย์ ตามแต่บุญที่เราทำทานบารมี แต่ว่าถ้าเราเจริญวิปัสสนา เจริญสมาธิมันจะพ้นจากทุกข์ไม่อยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดถ้าหากว่ายังเวียนว่ายตายเกิดอีก เกิดมาชาติใหม่เนี่ย มันก็จะอดอดอยากอยากไม่ค่อยจะมีกินหรอกไม่ค่อยมีฐานะนะแต่มีปัญญาพวกนี้ มีปัญญาที่จะ หาทางพ้นทุกข์ จิตใจมันจะโน้มไปในเรื่องของการออกจากเนกขัมมะออกออกจากการออกจากกามทั้งหลายออกบวชอย่างเงี้ย แต่ฐานะไม่ค่อยดีหรอก นะหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พวกนี้ถ้าได้บวชหรือได้เจริญภาวนาก็จะบรรลุธรรมพ้นทุกข์ได้ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด แต่เขาถ้าหากว่าเขาไม่ได้ทำบุญไม่ได้ทำกุศลไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้ทำบุญ ถึงแม้ว่าเกิดมาใหม่มีปัญญาก็เถอะนะแต่ว่ามันก็ลำบากด้วยปัจจัยสี่ ถามว่าอันไหนอ่ะมันมันให้ผล มากกว่ากันนะ อ่าทาน บุญหรือว่า วิปัสสนาปัญญา คัดจมูก สี่ทุ่มยี่สามสิบเอ็ดนาทีกเรวราช อ่าเขียนแบบนั้นแหละเขียนแบบนั้นแหละนภัทเทคนภัทเทค เขียนแบบนั้นนั่งสมาธิทำให้คนนั่งมีสติไม่เบียดเบียนคนอื่นก็เลยได้บุญไหมครับ ไม่ไม่ใช่คือจิตมันสงบมันก็ เอ่อมันพ้นจากนิวรณ์ มันพ้นจากนิวรณ์มันเห็นกิเลสที่เกิดขึ้นมันเห็นเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นแล้ว เอ่อเราก็เข้าใจชีวิตเราเข้าใจกระบวนการ การทำงานของจิตก็ลดคลายความยึดมั่นถือมั่น เตรียมการสอนมจโลกี่โมงท่าน วันนี้วันอะไร วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์ วันอาทิตย์จะไปสอนที่ไหนล่ะ แจ็คสันพีสมิธนี่ เหมือนกับไม่รู้วันเวลานะใช่ไหม <laughs> ถามเยอะถามเยอะแต่ว่าไม่ค่อยเข้าประเด็นนะ แจ็คสันเนี่ย จะปั่น นะปั่นหลายปั่นอยู่นะ <coughs> ให้เพื่อนยืมตังค์ได้บุญไหมครับ ยืมยืมตังค์ มันก็จะเข้าลักษณะของการเอื้อเฟื้อ ให้หยิบยืม ให้หยิบยืมก็ถือว่าได้บุญนะเหมือนเรากำลังลำบาก ถ้าเราให้เขาไม่ได้เราก็ให้เขายืมก็ถือว่าได้บุญนะ เราลองนึกถึง สมมติว่าเป็นตัวเรากำลังเดือดร้อนไม่รู้จะไปพึ่งใครได้แต่มีเพื่อน คนหนึ่งแล้วเขาสาให้หยิบให้ยืมได้เนี่ย เราก็พ้นผ่านช่วงวิกฤตอันนั้นไปได้นะถามว่าได้บุญไหม ไม่ได้บุญก็ไม่รู้จะว่าไงนะนะไม่ได้บุญก็ไม่รู้จะว่าไง ได้บุญนะ ไม่ใช่ว่าได้ไม่ได้บุญ เรื่องของการทำบุญมันจึงมีหลายอย่าง เรื่องการขนขวาย ไวยาวัจจมัย บุญสำเร็จด้วยการขนขวายช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้อื่น ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ให้ทานไม่ได้ให้เงินเขา แต่ว่าเราช่วยเขาได้นะ การที่ช่วยเขาได้นั่นแหละ คือบุญละเป็นไวยาวัจจมัย พระอาจารย์วัฒนารู้ว่ากำลังทำอะไรผมส่ง ส่งผลอย่างไรส่วนท่านมหา ไม่รู้เลยว่าตนกำลังทำอะไรจะส่งผลอย่างไรความเหนือชั้นต่างกันมาก ยืมแล้วเพื่อนไม่คืนนะครับเพื่อนไม่คืนก็เป็นการลักขโมย อ่าเพื่อนไม่คืนก็จะเป็นการลักขโมยเป็นบาป